เอาละสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนทำไม้หนีบชิ้นงานโมเดลนะฮะ อันนี้เป็นไม้หนีบที่เอาไว้ใช้เวลาเราพ่นสีโมเดลนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถามว่ามีไว้ทำไมก็ มีไว้ใช้จับชิ้นงานโมเดลแล้วก็มาพ่นสีนะฮะชิ้นงานเล็กๆอย่างนี้แต่ว่า มีไว้จะดีกว่าเพราะมันจะปลอดภัยสีจะไม่เปื้อนมือเรานะครับแล้วก็ ชิ้นงานเราจะได้สวยด้วยแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายต่อนิ้วมือเราด้วยนะทินเนอร์นี่มันกัดมือเราได้นะ แล้วก็ อันนี้นะ ไม้นี้มันทำเองได้ง่ายเลยนะถ้า เรามีอุปกรณ์ที่ พอนะฮะ สิ่งที่ต้องมีก็คือนี่นะฮะ หัวนี่ อันนี้ หัวหนีบปากจระเข้ครีมหรือไม่รู้ แต่ไว้ใช้กับพวกงานไฟฟ้านะครับนี่หัวนี้ ไอ้พวกที่มันจี่ไฟรถอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นอันเล็กอะประมาณนั้นอะ นี่นะหัวนี้เราต้องมีหัวนี้ หนึ่งอย่าง แล้วก็มี ยางพันสายไฟนะ นี่แบบนี้ อันนี้ซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY นะครับ แล้วก็ต้องมี ไม้เสียบลูกชิ้น ความยาวแล้วแต่ชอบเลยนะครับส่วนขนาดเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ หาอันเล็กๆไว้ก็ดีนะขนาดที่มันพอดีเอาไว้นี่ใส่ได้ นี่ ไม่ต้องเล็กมากนะผมไม่รู้มันขนาดเท่าไหร่เดี๋ยว ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะไปเขียนไว้ ด้านล่างคลิปให้นะครับ ก็ แล้วก็ อุปกรณ์อีกสองอย่างที่ต้องเตรียมมาใช้ด้วยนะก็จะเป็นครีมนะฮะ อันนี้ เอาไว้ บีบให้ไอตัวนี้นะฮะมันยึดกับ ไม้แข็งแรงขึ้นนะก่อนที่เราจะเสียบ ยางกันสายไฟเข้าไปแล้วก็ อ่ะใช่มีอีกอย่างหนึ่งไดร์เป่าผมนะก่อนที่จะเอาไดร์เป่าผมมา เป่าให้ยางมัน หดตัวนะฮะ เพื่อที่มันจะได้ รัดไอ้เจ้าครีมปากจระเข้ตัวนี้ไว้ ให้มันแข็งแรงแล้วก็ติดกับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ นี่ของผมซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY ก็จะยาวมากก็ ยาวๆไว้ดีกว่านะ มีไว้ ใช้ดีกว่าใช้แล้วไม่มีนะครับ เออ เนี่ย โอเค ไม้นี่งอ นะครับวิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ไออันนี้ ใช้ได้หมดนะครับแค่ถ้ามันเป็นอันใหญ่เนี่ย ถ้ามันเป็นอันใหญ่นะ ถ้ามันเป็นสายที่ใหญ่มันต้องใช้เวลาเป่านานกว่านะฮะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมแยกก่อน แล้วก็มาปนมั่วไปหมดเลย นี่ ก็ ผมก็จะเอาอันนี้นะครับสีดำที่มัน ดูพอดีอันนี้ นะ ยางสีดำ วิธีทำก็ ตอนแรกนะฮะแล้วก็เอาหัวครีมอันนี้มาใช่ไหมกล้องโฟกัสไหม เอานะเอาแล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นนี้ นะครับ เอาด้านที่มัน ไม่ได้เป็นด้านแหลมนะฮะ ใส่เข้าไปที่ไอ ตัวหัวหนีบปากจระเข้นะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะอย่าใส่เข้าไปให้มันเกินไอหัวสปริงตรงนี้เห็นไหมไอเส้นเส้นเนี่ย เส้นเส้นเหล็กชึบ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ จับไว้ อย่างนี้นะ แล้วก็เอาครีมอันนี้ จับไว้ แล้วก็เอาครีมเนี่ย หนีบ นะครับ หนีบไปหัวแหลมๆของมันเนี่ย ตรงนี้ หัวแหลมๆตรงนี้นี่ชึบ เอาครีมหนีบให้มันรัดกับตัวไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นไว้นะ เนี่ย นี่ทำเอาไปทำเองได้ง่ายๆนะ นี่เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เอายาง ใส่ไฟนี้ เสียบเข้าไปจากด้านแหลม แล้วก็ เอามาคุมไว้ตรงบริเวณ หัวมันนะครับ เสียบเข้าไปให้ถึงตรง โค้งของตัวข้อต่อ ตัวบีบของเจ้าครีมปากจระเข้นี่เลยนะครับ แล้วทีนี้ เราก็จะ เอาไดร์เป่าผม ปรับแรงเท่าที่แรงได้นะฮะ เป่าเข้าไปตรงยางพัน อ่ะขอโทษครับเป่าเข้าไปตรงยางพันสายไฟสีเทาสีดำเลยนะฮะ เป่าไปรอบๆนะครับจนกว่ายางมันจะหดตัวแล้วก็รัดแน่นนะฮะ เป่าไปรอบๆจนยางมันหดตัวนะฮะ นี่นะครับ พอยางเริ่มหดตัวแล้วเราก็จะปล่อยให้มันหายร้อนไปสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอก็ทำอันอื่นไปได้เลยนะครับ นี่ ชึบ พอมันเริ่มหายร้อนแล้วมันก็จะแน่นนะอย่างนี้ เอ้ยชึบ รัดแน่นเลย นี่ครับ อันที่เป็นยาวๆอย่างนี้แล้วก็ตัดครึ่งได้นะ แล้วก็เอาไปขูดครอบแล้วก็ ค่อยเป่าลมได้เลยนะ แต่ต้องเป่านานกว่าหน่อยนะ ชึบ นี่เห็นไหมเขาจะแน่นอย่างนี้เลย อ่า เอาไว้ เวลาแรงลมมันในนี้ครับมันจะได้ไม่หลุด แรงลมจากการพ่นสีนะ จากพวกแอร์บัตหรือสีกระป๋องอะไรเงี้ย จะได้ไม่หลุดนะครับ ก็ งบประมาณที่ใช้ก็คือนะฮะ ของผมนะ ไอยางเนี่ยไปซื้อจาก มิสเตอร์ DIY มานะครับ กล่องนี้ ยี่สิบสาม บาทนะฮะ ไม่รู้ว่ามีทุกสาขาหรือเปล่านะฮะ น่าจะมีทุกสาขา กล่องนี้ ยี่สิบสาม บาทครับ ส่วนไม้เสียบลูกชิ้นนี่ อันนี้ ซองนี้นะฮะ น่าจะ ร้อยกว่าไม้นะครับ เก้า บาทนะฮะ แล้วก็ไอหัวนี้ผมไปซื้อมาจากร้านเครื่องไฟฟ้าแถวบ้านที่อยู่ข้างๆร้าน DIY นะครับ กล่องไม่โฟกัสเว้ย นี่นะครับ ไปซื้อมาจากร้าน เครื่องไฟฟ้าข้าง DIY นะครับ อันนี้เขาขายหัวละต้องห้าบาทครับ หัวห้าบาท ผมซื้อมาสิบหัวนะ ครับ นี่ ซื้อมาสิบหัวแล้วก็ใช้สิบไม้ แต่ว่าแนะนำให้ไปซื้อ แอปส้มที่ใช้ใช้กันดีกว่านะครับ ถ้าไม่รีบ อันนี้ผมรีบนะ ผมเลยซื้อมานะ หัวละห้าบาท ซื้อมาสิบหัว ซื้อในแอปส้มเนี่ยห้าสิบหกบาทนี่ได้ตั้งห้าสิบหัวเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้รีบนะฮะ เพราะว่ามันส่งมาจากต่างประเทศนะ ก็ สำหรับคลิป ทำ ไม้จับชิ้นงานที่เอาไว้พ่นสีเนี่ยก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แค่นี้นะครับ ไปแล้ว